แล้วนี่คือช่างที่ ซ่อมเบรกให้ผมนะครับ นี่ ดูดูหน้าค่าตาหน่อยนี่ <laughs> สรุปแล้วคือ สนิมติดลูกสูบ ไม่ได้ขับนานไปหน่อย เบรกไม่คลายตัว โอ้โห ผมได้กลับกรุงเทพแล้วครับ เย้
สิบสี่วัดสิบสี่
อ๋อ
สี่พี่
โอ้โหทุกปัญหามีทางออกจริงๆครับ ว่าจะไม่ได้กลับกรุงเทพแล้วในที่สุด ซ่อมได้แล้วครับเยี่ยมเลย